ของชำร่วยงานฌาปนกิจร่มวันนี้ธนาค้าร่มรวยมาแนะนำร่มที่เหมาะกับของชำร่วยงานฌาปนกิจนะครับตัวที่ผมถืออยู่นี่เป็นร่มไม้เท้าแปดก้านยี่ห้อธนาค้าร่มรวยอย่างดีนะครับปลายร่มมีปุ่มยางกันล้มกันลื่นอย่างดีเห็นไหมครับ ด้ามจับแบบไม้เท้าถนัดมือนะครับเป็นปุ่มกดแบบออโต้นะครับเห็นไหมครับ ด้านในมี ยู วี กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ขายส่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับขายส่งยกกล่องนะหนึ่งกล่องมีสี่สิบแปดคันขายส่งยกกล่องครับคันละเจ็ดสิบบาทต่อไปนะครับผมก็เป็นร่มไม้เท้าสิบหกก้านนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สิบหกก้านดูก้านนะครับก้านเยอะมากนะครับตัวนี้เสริมความแข็งแรงมาอย่างดีปกติแล้วร่มทั่วไปจะอยู่ที่แปดก้านนะครับปลายร่มก็มีปุ่มยางกันล้มกันลื่นนะครับ เปิดปิดได้ง่ายนะเหมาะที่จะเป็นของชำร่วยงานฌาปนกิจได้เป็นอย่างดีด้ามจับแบบไม้เท้านะครับไม่ต้องกลัวล้มกลัวลื่นเนี่ยนะ เป็นได้ทั้งไม้เท้าแล้วก็เป็นได้ทั้งร่มความหมายก็ดีครับหมายถึงร่มเย็นเป็นสุขนะครับผมตัวนี้ขายส่งอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งกล่องมีสี่สิบแปดคันนะครับต่อไปนะครับเป็นร่มก๊อฟนะฮะตัวนี้เป็นร่มก๊อฟนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับผมใหญ่มากๆเลยนะครับร่มก๊อฟแบบพรีเมียมตัวนี้ขายส่งอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับด้านนอกนี่เป็น ยู วี กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีโครงเป็นโครงไฟเบอร์นะครับ สีสันเป็นไงครับเหมาะกับแขกที่มาร่วมงานไม่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยจะไปไว้ในบ้านก็ได้ไว้ในรถก็ได้ร่มมีความหมายดีนะหมายถึงร่มเย็นเป็นสุขครับผมตัวนี้เราแนะนำเลยนะครับแบบว่าเป็นสินค้าขายดีของเราเลยนะต่อไปนะครับเป็นร่ม สิบเจ็ดนิ้วนะตัวนี้ขายส่งอยู่ที่สี่สิบบาทครับ ตัวนี้ก็หนึ่งกล่องมีหนึ่งร้อยคันนะฮะก็ขายคันละสี่สิบบาทนะครับแบรนด์ธนาค้าร่ำรวยโครงก้านเครื่องกันสนิมมาเป็นอย่างดีสีดำเห็นไหมเป็นแบบปุ่มกดแบบออโต้นะครับออโต้เปิดนี่ครับ นี่เป็นไงสีสันสดใสฮะดีครับตัวนี้นะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็น ร่มพับนะครับต่อไปเป็นร่มพับสามตอนแบรนด์ธนาค้าร่มรวยนะเป็นสินค้าขายดีมากเลยบางท่านบอกว่าอยากจะให้แขกกับผู้ที่มาร่วมงานพกพาง่ายไปไหนมาไหนสะดวกแล้วก็มีความหมายดีๆเวลาแจกเลยนะตัวนี้ก็เป็นร่มพับสามตอนนะฮะ ซองผ้านะแบรนด์ธนาค้าร่มรวยตัวนี้โครงการสามารถยืดหยุ่นได้ด้วย นะเป็นไงครับด้านในมี ยู วี กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับของแท้ต้องมีโลโก้ธนาค้าร่มรวยที่ด้ามจับนะ เห็นไหมครับเราขายส่งร่มเนี่ยมาสิบกว่าปีแล้วนะมีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอธิบายเรื่องร่มที่จะไปเกี่ยวกับงานฌาปนกิจร่มนะครับหรืองานฌาปนกิจศพนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นร่มพับญี่ปุ่น นะร่มพับญี่ปุ่นนี้ก็แบบว่าให้กับแขกที่มาร่วมงานที่แบบว่าเป็นแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าให้ได้ทุกคนนะฮะงานศพไม่จำเป็นที่จะต้องไปแจกวันสุดท้ายคือวันเผานะสามารถแจกได้ทุกๆวันนะฮะเวลาแขกที่มาร่วมงานเนี่ยบางท่านก็แบบว่าเอ่อมาได้วันนี้อาจจะวันเผามาไม่ได้หรือว่าอาจจะมาได้แต่วันเผาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านใช่ไหมครับผมนี่ครับร่มพับญี่ปุ่นนะครับโครงการสามารถยืดหยุ่นได้ด้านในมี ยู วี กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีตัวนี้ขายส่งเจ็ดสิบห้าบาทนะครับมีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีนะหนึ่งกล่องมีหนึ่งร้อยคันนะครับตัวนี้ขายยกกล่องนะธนาคารร่มรวยขายส่งไปแบบยกกล่องมาเลยนะครับผมต่อไปนะครับก็เป็นร่มแฟชั่นร่มโค้งนะครับผมตัวนี้ โค้งตัวนี้แบบว่าเป็นขายดีมากสำหรับผู้ที่แบบว่าเป็นงานแบบว่าใหญ่โตหรือว่าเป็นอยากจะให้กับ วาระสุดท้ายของผู้เสียชีวิตอ่ะนะฮะก็สามารถที่จะให้ของชำร่วยเป็นที่ระลึกให้กับแขกที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างดีนะตัวนี้นะครับ โครงก้าสามารถยืดหยุ่นได้นะโค้งสวยงามนะฮะมี curve ด้วยนะด้านในมี ยู วี กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีขายส่งยกกล่องนะครับหนึ่งกล่องมีหนึ่งร้อยคันหรือว่ามีแปดสิบคันหรือเจ็ดสิบคันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ลายด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ขายส่งอยู่ที่แปดสิบห้าบาทนะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับโครงก้าสามารถยืดหยุ่นได้ด้านในมี ยู วี เห็นไหมครับ เป็นไงครับ ร่มที่ผมกล่าวมานั้นนะฮะก็เป็นร่มที่มีคุณภาพและเป็นสินค้าขายดีของบริษัทธนาค้าร่มรวยนะอย่างที่เราบอกกันไปว่าถ้าจัดงานฌาปนกิจนะครับหรือว่างานศพเนี่ยก็ต้องมีของชำร่วยงานฌาปนกิจถูกไหมครับผมก็ร่มเนี่ยแหละครับมีความหมายดีนะฮะหมายถึงว่าร่มเย็นเป็นสุขก็สามารถสั่งซื้อร่มได้กับธนาค้าร่มรวยได้นะครับธนาค้าร่มรวยเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นหรือว่าสั่งซื้อที่ ไลน์ แอดของเรา แอท ไซน์ ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์และศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะครับหรือว่า search บน Google ว่าธนาค้าร่มรวยนะหรือว่า search เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเอ่อเป็นเว็บไซต์เราก็ธนาค้าร่มรวยก็สามารถจะเจอสินค้าของเราได้นะครับผมธนาค้าร่มรวยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม